ท้ายที่เรื่องของทุนพระราชทานรัชกาลที่ 10 พระเมตตาของกษัตริย์ผู้ปิดทองหลังพระ โครงการทุนพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์กว่า 530 ล้านบาท ให้เป็นทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงปริญญาตรี เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนซึ่งอยู่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาโดยมีผู้ได้รับพระราชทานทุนแล้วกว่า 1,900 ราย เกิดเป็นบุคลากรคุณภาพในสาขาวิชาชีพต่างๆ เช่น ครู แพทย์ ตำรวจ ทหาร ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ โดยการทรงงานแบบปิดทองหลังพระเพื่อให้พสกนิกรชาวไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หลายคนอาจไม่ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเหน็ดเหนื่อยเพียงใดกับการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริซึ่งมีอยู่มากมายหลายพันโครงการ ทั้งโครงการที่สานต่อพระราชปณิธานของพระราชบิดา และโครงการที่เกิดจากพระราชดำริของพระองค์เอง รวมถึงโครงการที่เกิดจากการถวายฎีกาของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆ หนึ่งในโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงความสำคัญก็คือโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา โดยเฉพาะการส่งเสริมเด็กที่มีความประพฤติดีมีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ครั้งที่พระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้น เมื่อปี 2552 ทรงให้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามพระราชปณิธานที่มุ่งสร้างความรู้สร้างโอกาสแก่เยาวชนไทย ที่ประพฤติดีให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคงต่อเนื่อง ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ต่อมาในปี 2553 พระองค์มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารทรงเป็นองค์ประธานกรรมการ และให้นำโครงการกองทุนการศึกษามาอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนสืบต่อไป โดยพระเมตตาทำให้เรามีบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศเกิดขึ้นมากมาย พวกเขามีโอกาสในชีวิตที่ดีหลายคนหลุดพ้นจากความยากจน เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนำความรู้ความสามารถมาช่วยกันพัฒนาประเทศในด้านที่ตนถนัด ณ วันนี้พระเมตตาของในหลวงรัชกาลที่ 10 พระมหากษัตริย์ผู้ปิดทองหลังพระ ได้แผ่ขยายกว้างไกลนำความชุ่มเย็นมาสู่หัวใจอาณาประชาราษฎร์และประกาศให้ชนทั่วโลกรู้ว่าไม่ว่าการเวลาจะผ่านนานเท่าใด สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยยังคงมีพระราชปณิธานมุ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน และจะทรงเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรไทยตลอดไป ไปติดตามไอแคนบอกข่าวครับ